เจ้าอาจารย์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  ความสุขเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การทำงานเลยนะเธอขอบอกตั้งแต่การพันผ้านะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะคลุมผ้านะคะนี่มันคือความสุขนะคะเริ่มต้นการทำงานนะคะที่มาของคำว่าเต้น3 ชั่วโมงตัด2 วินะคะมันมีที่มาที่ไปแบบนี้นี่เอง <laughs> ชีวิตเราลิขิตเองค่ะเราเป็นคนกำหนดนะคะเองอะไรเองนะลูกค้าท่านนี้นี่อนุญาตให้เปิดหน้าได้นะคะผมหล่อครับผมมั่นใจครับโอเคค่ะช่างก็มั่นใจเช่นกันค่ะจัดไปจัดไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะให้อุรุชาตัดผมทรงไหน <laughs> ช่างควรจะอายช่างควรจะอายลูกค้านิดนึงนะคะช่างค่ะ <laughs> โยนหวีแบบมาอ่ะจัดดูทรงดินะคะผมยาวแค่ไหนแล้วเช็คทรงก่อนตัดนะคะสำหรับอุชาจะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณลูกค้าจะให้ตัดทรงไหนเอ่ยดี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  Hello everybody how are you today นะคะวันนี้วันอาทิตย์เรามาเจอกันแล้วคลิปนี้เป็นคลิปของเมื่อวานนะคะคุณลูกค้ามาให้ออกแบบทรงผมให้นะคะอุชาก็เลยจัดให้นะคะทรงนี้มันจะต้องเท่มันจะต้องหล่อมันจะต้องโดนมันจะต้องจึ้งอ่ะจัดไปค่ะนะเป็นทรงมัลเล็ตนะกอดคอฮะทรงมัลเล็ตกอดคอมันเป็นยังไง <laughs> คุณลูกค้าให้โจทย์มาว่านะคะอยากแบบว่าเปลี่ยนลุคตัวเองนะให้มันดูเฟี้ยวขึ้นแล้วก็ข้างบนเนี่ยขอไว้นะครับเอาไว้แบบแสกๆได้นิดหนึ่งนะแต่ว่าข้างบนเดี๋ยวขอมาเก็บข้างนี้ก่อนนะคะแอบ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 มาเก็บไฟเทคน่าดูเลยที่ร้านขอบอก <laughs> ไฟโคตรรู้ใจ <laughs> แล้วเราก็แอบลูกค้ามาโผล่อีกทางหนึ่งนะคะเปลี่ยนฟันหลอกหลังจากนั้นนะคะเราก็จัดไปนะคะคุณลูกค้าก็จะเช็คทรงเรื่อยๆเพราะว่าอุรุชาบอกให้คุณลูกค้าเนี่ยเช็คดูเรื่อยๆนะคะว่าถูกใจหรือเปล่าถ้าเกิดว่าข้างนี้ถูกตัดไม่ถูกใจนะอีกข้างหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องตัดนะคะ <laughs> ชีวิต <laughs> อุ้ยนะเป็นอะไรที่แบบเมื่อวานนี้แบบ มารุมมาตุ้มมากค่ะวันเสาร์เธอ ข้าวน้ำไม่ต้องกินค่ะนะคะยืนยาวกันไปนะคะจริงๆก็คิดอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะเอาเก้าอี้มานั่งตัดแต่ว่ามันคงทำไม่ได้หรอกเพราะวิชาคงลงแดงตายไม่ได้เต้นนะคะ <laughs> ถ้ายืนนี่เรายังแอบเต้นไหลเต้นได้บ้างนะคะท่านนี้เป็นลูกค้าประจำนะเป็นลูกค้าที่น่ารักมากเลยนะคะมาตัดตั้งแต่เริ่มเปิดร้านนะคะนี่เริ่มจะเป็นมัลเล็ตกอดคอแล้วเห็นไหมเห็นไหมใช้ปลายกรรไกรซอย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 นะคะข้างๆคอนะคะให้มันเป็นแบบว่ารากไทรเล็กๆกอดที่ต้นคอแล้วก็ที่ท้ายทอยมานะคะหลังจากนั้นด้านหลังเราก็ใช้กรรไกรนะคะซอยทุยนะคะซอยทุย <laughs> โอ้ยโยนหวี <laughs> เสียวเหมือนกันเวลาโยนหวีถ้าหวีตกนี่อายลูกค้ามากเลยนะแก แต่ว่ามันไม่ตกไงนะเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยโอเคโอเคนะแขนทรงแขนเสื้อดึงให้มันนั่นนี่ท่านี้ครูสอนค่ะ <laughs> อุ้ยสะดิ้งมากเลยช่างเอ้ยนะ คือช่างอะต้องอายคุณลูกค้าไหม เนี่ยเราก็ชี้ให้คุณลูกค้าดูนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ทอย ซอยทุยประมาณนี้เลยโอเคไหมคะเขาบอกว่าโอเคโอเคจัดไปนะคะหลังจากนั้นเราก็เต้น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 แล้วก็ไปดูกันค่ะว่านี่นะคะหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วข้างบนเนี่ยเดี๋ยวจะซอยให้คุณลูกค้าใหม่เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยไว้แสกแต่ว่าไม่ได้เน้นความสั้นนะคะโอเคจบคลิปไปแล้วบ๊ายบาย